บ้านไหนกำลังมองหา carseat ให้ลูกตั้งแต่แรกเกิดจนถึง 12 ขวบ ซื้อตัวเดียวจบเลยนะคะ ไม่ต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาใช้ยันลูกโตแล้วเลิกนั่งคาร์ซีทไปเลยแถมที่สำคัญยังสามารถหมุนได้ 360 องศา บอกเลยค่ะ ตัวเดียวจบใช้งานสะดวกอีกต่างหากไปดูกัน มีแอนนะคะ วันนี้มีแอนจะมาแชร์เทคนิคนะคะ 5 เทคนิคฝึกลูกนั่งคาร์ซีทแล้วก็จะมารีวิวคาร์ซีท Apramo รุ่น Unique 360 องศาด้วยนะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าคาร์ซีทมีความจำเป็นมากๆในการที่จะให้ลูกเดินทางโดยรถยนต์ เพราะว่าหนึ่งเลยลดโอกาสที่จะเกิดอันตรายรุนแรงกับลูกได้นะคะ แล้วก็ที่ 2 คือทำให้เราสะดวกสบายค่ะ เราต้องเดินทางกับเขาตามลำพัง เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เราเดินทางเนี่ยเราลูกต้องนั่งไปกับเรา ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้นั่งคาร์ซีทโอกาสที่เขาจะปีนไปปีนมา หรือว่าจะทำให้เกิดอุบัติเหตุรุนแรงได้ฉะนั้นแล้วคาร์ซีทมีความจำเป็นมากๆในการที่จะให้ลูกนั่ง แต่การจะให้ลูกนั่งก็จำเป็นจะต้องฝึกเขานะคะ มีแอนก็เลยจะมาแชร์ 5 เทคนิคในการฝึกลูกนั่งคาร์ซีทค่ะ ข้อ 1 นะคะก็คือเริ่มให้เร็วที่สุด เมื่อไหร่ถ้าเกิดเรายิ่งเริ่มเร็วนะคะ ยิ่งดี ถ้าเกิดเป็นไปได้เริ่มตั้งแต่เขาออกจากโรงพยาบาลเลยนะคะ ส่วนข้อที่2นะคะ ทุกครั้งที่จะออกเดินทางนะคะ ให้เราเตรียมตัวลูกให้พร้อม เมื่อไหร่ถ้าเกิดเขาจะต้องเดินทางไกลเนี่ย ให้เขาทานนมให้อิ่มนะคะ จับเรือให้เรียบร้อย เปลี่ยนแพมเพิร์สเปลี่ยนเสื้อผ้าให้รู้สึกสบายตัวที่สุดค่ะ เพื่อให้เขาสามารถนั่งบนคาร์ซีทได้อย่างสบาย ต่อมานะคะ ข้อที่ 3 ค่ะ ถ้าเกิดว่าลูกร้อง แล้วเรา checklist หมดแล้วนะคะ ไม่มีปัญหาอะไรเลย แล้วลูกก็ยังร้องทำไงดีนะคะ บอกเลยค่ะว่าอดทนเท่านั้นนะคะ อดทนในที่นี้ก็คือเราใช้วิธีเบี่ยงเบนความสนใจทางอื่นค่ะ พาเขาร้องเพลง พาเต้น พาทำกิจกรรมเล่านิทาน ชวนดูนู่นดูนี่อย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าจะมีโมบายมาแขวนมีของเล่นให้เขาเล่น ระหว่างที่เขานั่งบนคาร์ซีทก็จะทำให้เขาปรับตัวได้ง่ายนะคะ และต่อมาคือข้อที่ 4 ค่ะ คือการฝึกวินัยค่ะ เมื่อไหร่ที่รถวิ่งเขาจะต้องนั่งบนคาร์ซีทเท่านั้น และเขาจะออกมาจากคาร์ซีทได้ก็ต่อเมื่อรถหยุดแล้วนะคะ เมื่อไหร่ถ้าเกิดว่าเขาร้องมากๆเราต้องการให้เขาออกมาพักให้เราหยุดรถก่อนนะคะ แล้วเราค่อยพาเขาออกมาเดิน เพื่อให้เขาทำความเข้าใจปฏิปต่อได้ แล้วเขาก็จะให้ความร่วมมือได้มากขึ้นนะคะ และข้อสุดท้ายค่ะก็คือการเลือกคาร์ซีทที่เหมาะสม คาร์ซีทที่เหมาะสมมีความสำคัญไม่แพ้กันเลยนะคะหนึ่งเลยนะคะคาร์ซีทจะต้องนั่งสบาย รองรับกับสรีระนะคะ กระจายความร้อนได้ดีไม่อับชื้น ไม่ทำให้รู้สึกอึดอัดไม่สบายตัวนะคะ วันนี้นะคะมี้แอนก็เลยจะมารีวิวคาร์ซีท Apramo รุ่น Unique 360 องศานะคะ ซึ่งรุ่นนี้มี้แอนได้มาจาก Rocking Kids Thailand นั่นเองนะคะ พอดีว่าเคียงดาวตอนนี้เริ่มตัวโตขึ้นนะคะ ก่อนหน้านี้มี้แอนก็ใช้คาร์ซีทที่เป็นกระเช้าเนาะ พอเขาเริ่มตัวโตขึ้นมี้แอนก็เริ่มมองหาคาร์ซีทที่เหมาะกับขนาดของเขาที่ใหญ่ขึ้นนะคะ มี้แอนก็มาเจอรุ่นนี้ค่ะ รุ่น Apramo Unique 360 องศาอันนี้ก็คือเขาเป็นแบรนด์อังกฤษนะคะ ได้รับมาตรฐานความปลอดภัยระดับยุโรป วัสดุของเขาใช้เทียบเข้ากับหมวกกันน็อกที่ใช้กับนักแข่งนะคะนักแข่งรถ สามารถใช้ตั้งแต่แรกเกิดเลย จนถึงอายุ 12 ขวบ เพราะฉะนั้นแล้วตัวเบาะด้านหลังอะค่ะพนักพิงสามารถปรับระดับได้ 16 ระดับ รับน้ำหนักได้สูงสุด 36 กิโลกรัม บอกเลยว่าซื้อตัวเดียวคือจบ ไม่ต้องซื้อเปลี่ยนรุ่นไปเรื่อยๆนะคะ ฟังก์ชันที่มี้แอนโดนแล้วก็ชอบมากที่สุดเลยนะคะ คือมันสามารถหมุนได้ 360 องศานะคะ กลายเป็นว่าเราสามารถอุ้มเขาออกจากรถ แล้วก็พาเขาขึ้นรถได้ง่ายมาก แล้วก็สะดวกมากนะคะ แล้วก็สามารถล็อกได้ทั้งหมด 4 ทิศทางนะคะ เวลาที่เราจะพาให้ลูกนั่งหันหน้าเข้า เราก็สามารถหมุนเข้าได้เลยนะคะ หรือถ้าเกิดจะหันหน้าออกก็สามารถหมุนผ่านคาร์ซีทได้เลย ไม่ต้องถอดเพื่อเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะคะแล้วนอกจากนี้นะคะ ตัวเบาะเขาสามารถปรับเอนได้สูงสุด 165 องศา มีเข็มขัดนิรภัย 5 ทิศทางนะคะ ช่วยให้เกิดความปลอดภัยแล้วก็กระชับกับตัวลูก และในเข็มขัดก็ยังมีระบบ Beep Belt Buckle ก็คือเป็นมีเสียงเตือนแจ้งนะคะ เตือนว่าเราล็อกเรียบร้อยหรือยังนะคะ เพื่อให้เรารู้ว่าโอเคฉันล็อกเข้าเรียบร้อยปลอดภัยแน่นอน ส่วนพื้นเบาะมีความนุ่มนะคะรองรับสรีระแล้วก็มีเบาะที่ตั้งแต่แรกเกิดนะคะ เมื่อไหร่ที่เขาลูกเริ่มโตแล้วก็ถอดตรงรองศีรษะออกค่ะ แต่ถ้าเกิดเอาเบาะที่รองด้านล่างออกก็จะสามารถใช้เป็นคาร์ซีทสำหรับเด็กโต ถ้าเกิดบ้านไหนกำลังมองหาคาร์ซีทที่ตอบโจทย์ใช้แล้วคุ้มค่าซื้อตัวเดียวจบใช้กันยาวๆ ลองดูรุ่นนี้ดูนะคะ Apramo รุ่น Unique 360 องศานะคะ ใครสนใจสามารถติดต่อไปที่เพจ Rocking Kid Thailand ก็วันนี้นะคะมี้แอนก็มาแชร์เทคนิคแล้วก็มารีวิวเท่านี้ก่อนนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย